ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมครับแมนน้อยเพชรยนต์ครับในช่อง MN Racing ครับวันนี้ก็มีรถใหม่เข้ามาครับเป็น Toyota Corolla Altis นะแปดคันครับขึ้นรถเทรลเลอร์มาเลย อันนี้เดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูนะมีแต่คันสวยๆอันนี้คือเราประมูลมาเลยเหมามาเลยแปดคัน อ่าใส่รถเทรลเลอร์มาเลย ตัวนี้กับป้ายทะเบียนสวยๆเลยตัวนี้สามกล สามสี่อ่าอันนี้ก็เหลืออีกสามคันนะครับเหลืออีกสามคันก็รีบโทรหาผมเลยนะศูนย์ หก สาม สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด แปด สอง สอง เดี๋ยวเราไปดูรถที่เข้าใหม่กัน ตอนนี้ผมอยู่ที่เพชรยนต์ สาขาสองนะตัวนี้ อยู่ติดถนนใหญ่เสรีไทยเลย ในส่วนนี้ เดี๋ยวให้มาดูกัน อันนี้คือรถอาร์ติสที่เข้ามาใหม่นะที่เพิ่งลงรถจากรถเทรลเลอร์เลยมีป้ายทะเบียนสวยๆเยอะเลยตัวนี้แปดสองอ่าตัวนี้ก็สี่เก้าสามสี่ ตัวนี้เราเพิ่งลงอาร์ติสใหม่นะตัวนี้เป็นล็อตเลยเป็นล็อตเลยกับเจ็ดสามศูนย์ศูนย์ตัวนี้ก็สวยเหมือนกัน อ่า อันนี้ก็ รีบ โทรหาผมเลยศูนย์ หก สาม สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด แปด สอง สองนะรถอาร์ติสใหม่เยอะเลยอ่าผมเป็นคนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีวันนี้ก็ มีรถใหม่ๆเข้ามาเยอะเลยในส่วนนี้ อันนี้คือรถที่ชงแล้วนะ อันนี้คือรถที่เพิ่งลงจากเทรลเลอร์อ่านี่คือรถที่ลงจากเทรลเลอร์นะ ตัวนี้ สวยๆเลย ครับในในส่วนนี้ก็เป็นรถใหม่นะเป็นรถใหม่นะไม่ใช่รถแท็กซี่นะที่เราประมูลมานะ เราประมูลมาวันนี้ทั้งหมดแปดคันอ่าไม่ใช่รถแท็กซี่เดี๋ยวให้ดูก่อนคือรถมาสภาพแบบนี้เลยรถมาสภาพแบบนี้เลยคือเดิมๆเลย อ่าเดิมๆเลยบอกแล้วว่าไม่ใช่รถแท็กซี่แล้วเอามาปรับสภาพสาดสาดสีทั้งคันไม่ใช่นะ เป็นรถเกรด A เป็นรถเกรด A อันนี้แค่ล้างอ่าเราเอามาแล้วแค่ล้างแค่นั้นแล้วก็ตั้งขายเลยในส่วนนี้นะ อ่า ให้ดูสภาพก่อนนี่คือสภาพที่ลงจากรถเทรลเลอร์นะ อ่า ภายใน ให้ดูภายในก่อน เนี่ย คือเรานำรถเข้ามาเราไม่ได้ทำอะไรเยอะนะเราเป็นรถเกรด A อยู่แล้วอ่าเราเป็นรถเกรด A อยู่แล้ว ให้ดูสภาพก่อนว่าใหม่ใหม่ขนาดไหน ตัวที่เอามา นี่เป็น เป็นรถ เป็นรถที่ปลดประจำการนะจากจากเอกชนราชการแล้วก็รัฐวิสาหกิจนะเป็นรถของหน่วยงานรถเขาเข้าระยะ รถเขาเข้าระยะ อ่าทุกระยะอยู่แล้วทุกระยะอยู่แล้วพอพอเราชงเสร็จอ่าเนี้ย มาจอดมันก็จะเป็นสภาพประมาณนี้ พอเราเอามาจอดเอามาจอดแล้วเอามาล้างขายก็จะเป็นสภาพประมาณนี้ คือใหม่เลยอ่าคือใหม่เลย ในส่วนนี้ ย้ำอีกทีนะรถเราเป็นรถเกรด A นะเป็นรถเกรด A นะเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานอ่าจากหน่วยงานเพราะว่ารถเขาตัวนี้เป็นเข้าศูนย์ทุกระยะอยู่แล้วตอนนี้ผมก็อยู่ที่เพชรยนต์ อ่า เสรีไทย อ่าอ่าถนนเสรีไทยนะอันนี้คือสาขาสองที่ติดกับถนนเสรีไทยเลยอยู่มีนบุรีอ่าตรงนู้นก็จะเป็นโรงพยาบาลโรงพยาบาลสินแพทย์เสรีรักษ์อ่าเราอยู่ใกล้ๆเลยตัวนี้ สามารถเข้ามาเลือกชมได้ไม่ได้มีเฉพาะรถเก๋งนะรถกระบะรถตู้เราก็มี อ่า ตัวนี้นี่คือสภาพ สภาพที่ลงจากรถเทรลเลอร์มามานะที่เราประมูลเลยที่เราประมูลเลยอ่า ตัวนี้ไม่ใช่รอยนะ อ่า เป็นรอยคราบขี้นกนะ <laughs> เดี๋ยวให้ดูก่อนเดี๋ยวให้ดูก่อนอ่าเดี๋ยวให้ดูก่อนประมาณนี้ รถอาร์ติสเราเราเราผมบอกเลยเรามีหกสิบเจ็ดสิบคันเลยนะ รถอาร์ติสเรานะ สวยๆทั้งนั้น อ่าถ้าใครอยากเข้าไปดูรายละเอียดแต่ละคันนะว่าว่าเป็นยังไงสวยขนาดไหนก็ไปดูที่ช่องผมได้นะ MN Racing ผมก็จะรีวิวให้ดูแล้วก็บอกรายละเอียดว่าอาอาชีพไหนสามารถไปได้ ไปไม่ได้ ผมทำงานอย่างนี้ผมได้เงินเดือนเท่านี้ผมจะออกรถได้ไหมครับโทรมาปรึกษาผมโทรมาปรึกษาผมไม่ต้องกลัวผมผมไม่ใช่ไฟแนนซ์ผมคือเซลล์ขายรถ อ่าผมคือเซลล์ขายรถนะผมก็อยากขายให้ เอฟ ซี ทุกคนให้ลูกค้าทุกคนเหมือนกันนะอ่า โอเค ส่วนตรงนี้สติกเกอร์ที่เขาติดมาให้แล้วก็เราก็จะลอกแล้วก็ขัดให้ อ่ามันขัดได้นะสวยๆเลยอ่าสวยๆเลย คันนี้ป้ายทะเบียนสวยด้วยตัวสามสี่อ่าตัวสามสี่ นี่คือสภาพของรถ ที่เพิ่งลงมาจากรถเทรลเลอร์นะอ่าให้ดูก่อน คือเราประมูลมาคือมันเป็นรถเกรด A อยู่แล้วคือเรามาไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ล้างก็ตั้งขายเลย อ่าเราประมูลมาล้างและตั้งขายเลยในส่วนนี้อ่า โอเคครับเดี๋ยวผม ขอ ให้ดูก่อนเดี๋ยวเขาจะขยับรถเขาจะขยับรถเข้าไปสาขาหนึ่งแล้วเข้าไปสาขาหนึ่งเพื่อที่จะเอาไปเตรียมชงขายให้ลูกค้านะในส่วนนี้อ่าสุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับ